สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปดวงในสัปดาห์ของผู้ที่เกิดทั้ง7วันนะ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงวันที่ 31 ตุลาคม ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 นะครับ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย เราเริ่มมาดูกันเลยนะครับ หน้าไพ่ของอาทิตย์ในเรื่องการงานเนี่ย งานของคุณในสัปดาห์นี้มันก็มีความสุขสบายใจที่ดี ถึงแม้ว่ารายรับผลตอบแทนต่างๆมันจะไม่มากมายนักหรือมีปัญหาจุกจิกบางอย่างเกิดขึ้นมาบ้างก็ตามนะ แต่คุณก็ยังมีสิ่งสำคัญที่เป็นเป้าหมายในตัวเองอยู่นะครับว่าจะทำเพื่ออะไรอยู่นะครับ แล้วก็ยังตั้งใจที่จะเดินหน้าทำกับมันต่อไปนะ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยมันก็จะมีสิ่งติดขัด หรือมีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นในการเงินของคุณบ้างนะ ซึ่งคุณก็คงจะมีความตั้งใจแล้วก็วางเป้าหมายกับมันเอาไว้เยอะเหมือนกันนะคุณก็ควรจะระวังนะครับ ถ้าหากว่าปล่อยวางมันไม่ได้เนี่ย เพราะมันจะทำให้คุณนะต้องมีความเครียดกังวลกับมันไปซะเปล่าๆนะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะปัญหาทางการเงินของคุณตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นก็ได้นะ แล้วเรื่องความรักอ่ะตัวคุณหรือว่าคนรักของคุณเนี่ยจะมีภาระที่ยุ่งวุ่นวายในชีวิต ให้ต้องไปจัดการกับมันเยอะมากระดับหนึ่งเลยนะ แล้วในขณะเดียวกันนะพวกคุณก็ต้องการรับผิดชอบทำหน้าที่ของคนรักที่ดี ให้มันมีความสมบูรณ์ควบคู่กันไปด้วย มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ดูหนักเหนื่อยเกินไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนคนโสดอ่ะจะพบรักในวงงานที่ดูแล้วมันจะมีอุปสรรคในการเดินหน้าความรักของคุณอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย หน้าไพ่คนวันจันทร์สัปดาห์นี้ในเรื่องการงานอ่ะคุณจะพบปัญหาบางอย่างที่คุณมีความซีเรียสจริงจังอยากจะแก้ไขกับมันให้ได้อยู่นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณอยากจะทำอะไรได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ยากจนสร้างความปวดหัวให้กับคุณระดับหนึ่งเลยนะ ยังไงก็ควรจะไปพูดคุยขอความช่วยเหลือจากบริวารคนรอบข้างของคุณเอาไว้บ้างก็ดีนะครับ ส่วนคนว่างงานอ่ะอาจจะมีความเครียดกังวลจากการถูกเรียกตัวไปสอบสัมภาษณ์ได้เหมือนกันนะ แล้วเรื่องการเงินอ่ะมันก็มีไพ่ของอุปสรรคปัญหา เกิดความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณร่วมงานอยู่ด้วยนะครับหรือต้องเป็นคนคอยดูแลช่วยเหลือ คอยไกล่เกลี่ยเรื่องการเงินให้กับลูกน้องบริวารคนรอบข้างของคุณก็ได้อะแล้วบางท่านอ่ะอาจจะต้องระวังความใจใหญ่ใช้เงินเกินตัวเอาไว้บ้างก็ดีนะครับ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยคุณจะมีการพูดคุยเจรจา หาทางออกข้อตกลงที่ดีกับคนรักของคุณได้เป็นอย่างดีนะ แม้จะต้องเป็นฝ่ายยอมโอนอ่อนให้กับคนรักของคุณไปบ้างอ่ะแต่มันก็ช่วยให้ความรักของคุณเนี่ยยังคงสามารถเดินหน้ากันได้ต่อไปนะ ส่วนคนโสดอ่ะอาจจะพบปัญหาความรักที่เกี่ยวกับเรื่องความเจ้าชู้ มีความไม่ซื่อตรงต่อกันนะ ก็เลยต้องยอมถอยออกจากความสัมพันธ์นี้กันไปอ่ะ หน้าไพ่คนวันอังคารสัปดาห์นี้ในเรื่องการงานอ่ะถึงแม้ว่าในช่วงนี้มันจะมีหน้าที่การงานใหม่ๆหยิบยื่นเข้ามาก็ตามอ่ะแต่คุณก็ยังไม่สามารถเดินหน้าทำอะไรกับมันได้มากในตอนนี้นะครับ มันเป็นช่วงที่คุณต้องรอคอย รอเวลาที่เหมาะสมไปก่อนนะเนี่ยคุณควรจะปล่อยวางกับสิ่งที่มันอยู่เหนือการควบคุมของคุณลงไปบ้างอ่ะเพื่อความสุขสบายใจที่ดีของตัวคุณเองนะครับแล้วเรื่องการเงินเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริม มีการหยิบยื่นมอบโอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามาอยู่นะครับโดยอาจจะมาจากหัวหน้างานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของคุณก็ได้อะแล้วบางท่านนะอาจจะต้องให้การช่วยเหลือทางการเงินให้แก่ลูกหลานบริวารคนในบ้านของคุณในช่วงนี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องความรักเนี่ยมันก็มีคำเตือนเกิดขึ้นในเรื่องความใจร้อน มีการกดข่มเอาชนะกันมากเกินไปอ่ะถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากันเอาไว้ก่อนนะครับเพราะนอกจากความสะใจที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีแต่ผลเสียผลร้ายเกิดขึ้นมาซะมากกว่านะรวมไปถึงคนโสดด้วยอ่ะที่ต้องระวังเรื่องความใจร้อนอารมณ์ที่ฉุนเฉียวรุนแรงของคุณด้วยนะเพราะว่ามันจะลดเสน่ห์ในตัวของคุณได้นะครับ หน้าไพ่คนพุธสัปดาห์นี้ในเรื่องการงานนะช่วงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงจบยุติกับสิ่งเก่าๆที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะมีภาระหน้าที่เป็นการงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทำกับมันด้วยนะซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีอยู่นะครับเพราะงานนี้มันจะมีความเจริญก้าวหน้าสร้างความมั่นคงให้กับคุณระดับหนึ่งเลยส่วนเรื่องการเงินเนี่ยคุณอาจจะพบข้อผิดพลาดมีปัญหาทางการเงินเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะแต่ก็ยังมีคนที่คอยหยิบยื่นให้การช่วยเหลือทำให้การเงินของคุณเนี่ยยังมีความคล่องตัวแล้วก็สามารถเดินหน้าไปได้อยู่นะครับยังไงก็ควรจะระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัวไปกับสิ่งที่มันล่อตาล่อใจเอาไว้บ้างนะแล้วเรื่องความรักอ่ะจริงๆแล้วความรักของคุณเนี่ยมันก็ยังดีและมั่นคงกันอยู่นะครับแต่ว่าใจของคุณอ่ะอาจจะไม่อยู่กับปัจจุบันหรือสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ไปสักหน่อยหนึ่งนะแล้วก็มัวแต่ไปเฝ้ามองปัญหาหรือสิ่งที่มันขาดไปอยู่อ่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่มีความสุขอย่างที่ควรจะเป็นนะครับแล้วคนโสดอ่ะก็คงต้องทนรอกับความรักที่มันดูล่าช้าหยุดนิ่งไม่ค่อยมีความคืบหน้าเคลื่อนไหวกันสักเท่าไหร่นะ หน้าไพ่คุณพฤหัสในสัปดาห์นี้ในเรื่องการงานอ่ะในช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีการพูดคุยปรึกษาหารือเกี่ยวกับงานที่ทำกันอย่างใกล้ชิดเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะมันอาจจะมีจุดบกพร่องหรือมีปัญหาบางอย่างที่ไม่ควรจะปล่อยผ่านแล้วก็ทู่ซี้ทำกับมันต่อไปนะแต่ควรจะแก้ไขอุดรอยรั่วทำกับมันตั้งแต่เนิ่นๆไว้ก่อนนะส่วนคนว่างงานเนี่ยก็จะมีการเรียกสอบสัมภาษณ์ที่ต้องฝ่าด่านการคัดเลือกเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วเรื่องการเงินนะมันก็จะมีอุปสรรคมีข้อผิดพลาดในเป้าหมายการเงินของคุณเกิดขึ้นมานะแต่มันก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุดที่คุณจะหยุดทำแล้วก็ยอมแพ้กับมันง่ายๆนะครับไพ่บอกว่าคุณควรจะลุกมาต่อสู้แก้ไขกับมันต่อไปนะหรือถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วก็มันก็จะมีหนทางโอกาสใหม่ๆรอให้คุณได้ไปลุยกับมันได้อยู่เสมอนะครับส่วนเรื่องความรักเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่ชวนหงุดหงิดอึดอัดลำบากใจในความสัมพันธ์เกิดขึ้นมาบ้างนะซึ่งสาเหตุมันก็มาจากความยึดมั่นตั้งใจให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามที่ตัวเองคิดกันมากเกินไปนะครับการยอมปล่อยวางแล้วก็ยอมกันไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะช่วยความรักของคุณง่ายขึ้นนะส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพบรักที่สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่เป็นใจแล้วก็ไม่เอื้ออำนวยให้คุณได้เดินหน้ากับมันนะ แต่คุณยังมีแรงผลักดันที่ดีอยู่ที่ทำให้ยังไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้อยู่นะครับ หน้าไพ่คุณวันศุกร์สัปดาห์นี้ในเรื่องการงานดูไปแล้วมันก็ยังสามารถเดินหน้าผ่านกับปัญหาต่างๆไปได้ดีอยู่นะด้วยความรู้ความสามารถที่เชี่ยวชาญของตัวคุณเองเนี่ยแหละแล้วถ้าจะมีการติดต่อเจรจาเรื่องงานในช่วงนี้มันก็จะมีความสำเร็จที่ดีด้วยนะครับบางท่านนะอาจจะเริ่มต้นกับโปรเจกต์ลับเป็นงานส่วนตัวที่คุณเคยตั้งใจทำกับมันมานานแล้วด้วยนะส่วนเรื่องการเงินเนี่ยคุณจะถูกบีบจากข้อจำกัดหรือปัญหาบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถเดินหน้ากับมันต่อไปหรือใช้วิธีการเดิมๆได้นะครับแต่ว่าการยอมแพ้แล้วก็อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยด้วยความที่หวังว่าเรื่องเงินมันจะดีขึ้นมาเองเนี่ย มันก็คงจะยากไปสักหน่อยหนึ่งนะคุณควรจะลุกมาต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยพวกคุณก็ยังอยู่ในโอวาทมีการช่วยเหลือดูแลที่ดีกันอยู่นะคนหนึ่งเป็นไฟคนหนึ่งเป็นน้ำคอยทำสิ่งที่มันมีความสอดคล้องกันเอาไว้ก่อนนะมันก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยเดินหน้าไปได้อย่างมีความสุขนะครับ ส่วนคนโสดก็ต้องระวังเรื่องความใจร้อนเอาแต่ใจในการเดินหน้าความรักเอาไว้สักหน่อยหนึ่งอะหยุดสังเกตดูท่าทีของอีกฝ่ายหนึ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับ หน้าไพ่คนวันเสาร์สัปดาห์นี้ในเรื่องการงานนะแม้มันจะดูหนักเหนื่อยไปบ้างนะแต่มันก็ยังมีความมั่นคงที่ดีอยู่นะครับ ซึ่งความหนักเหนื่อยทุ่มเทของคุณตรงนี้มันก็จะมอบผลตอบแทนสร้างรายได้ที่ดีให้กับคุณได้อยู่นะครับและถ้าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในงานของคุณเนี่ยมันก็จะยังมีการดูแลช่วยเหลือในสังคมวงงานของคุณกันได้อยู่นะครับ แล้วเรื่องการเงินน่ะคุณอาจจะต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับการเข้าสังคมหรือมีสิ่งที่อยากได้นู่นอยากได้นี่มากเกินไปสักหน่อยหนึ่งนะครับการใช้จ่ายเพื่อความสุขของตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ผิดนะแต่ต้องอยู่เป็นความพอดีแล้วก็ไม่เกินตัวมากเกินไปแค่นั้นเองอะ แล้วเรื่องความรักเนี่ยคุณต้องมีความใจเย็นในการอดทนรอคอยกับสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้จากคนรักของคุณสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นบ่อยๆทำให้ไปรักระยะไกลที่ต่างฝ่ายต่างก็มีธุระหน้าที่ของตัวเองกันอยู่นะแล้วในตอนนี้ก็อาจจะมีการตกลงที่จะมีการเดินทางเพื่อไปมาหาสู่กันบ่อยขึ้นด้วยนะครับเนี่ยซึ่งคุณก็คงจะรู้สึกร้อนใจอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆนะครับวันที่ได้มาเจอกันนะ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายรอบสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ